อ๋อมันหยังมันหยังมันหยัง รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น เอาไปเลย ค่อยค่อยโอ้โห อ๋อโอ้โห
คนเต็มเลย เออ
บัตโต้
โอ้ขี่กระเดียนกู
ขี้กระเดียนครับ
นั่งหน่อย ข้านแห้ง
หมากันดิ
ข้านแห้ง
เห็นบ่ได้แล่นซะเลยโอ้แม่ไงครับ อ่าปลาเข็งแม่บักไงเลย
เขา เนี่ยเขาเนี่ยเอาให้มันเนี่ย
ลองตัวปลา โอ้โอ้
ใหญ่เติบ
ใหญ่อยู่เด้อ น่ะจับเลย
หมดเลยนะ หมดเลยหมดเลย
โอ้ รุดบ่รุดบ่ ตัวใหญ่เด้อกันอยู่ก็ได้ นี่วะ โอ้หลุดพี่น้อง หลุดครับหลุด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 โอ้ ภาพภาพ
เอียน
หื
เอียน
อยู่อยู่โอ้ปลาไหลพี่น้องปลาไหล อ้าวมานมานมานปลาไหลครับปลาไหลนึกว่าหลุด โอ้ นั่น ได้ปลาไหลครับได้ปลาไหลเสือนี้เนี่ยเสือโอ้ยหมากับมา มาใส่เบ็ดก็ได้
เบิ่ง
ปลดปลาไหลครับปลดปลาไหล อ๋อคืออะไรคืออะไร คืออะไรคืออะไร โอ้โห อยู่มัน
ถูกเลย
ปลาดุกบ่ ลุ้นลุ้นลุ้นครับลุ้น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  โอ้โห โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้อง พอได้เปาะ โดโดโดถอยถอยถอยไป ดูมึงมึงมึงสภาพคอเขาพี่น้อง พันหลุมอุ่มอยู่มันยังนั่งมันยัง อะไรโอ้ ปลาไหลครับปลาไหล
สองตัวก็ขาด
โอ้โห เอาเอาปลดปลด ปลาไหลครับปลาไหล
ไม่อยากอยู่เลยครับ เออ นี่
เดี๋ยวแน่นขนาด
ตัวไหนมาอีก กูจะมาหาน้ำกู ไม่หาที่ถูก
มากับพ่อหมาโอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่
ผู้ใหญ่ เขาตาย
จักแล้ว อืม ได้พัดแล้ว อยู่เนาะโอ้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 ตัวใหญ่แท้ เอาแหกหมานครับพี่น้องเอ้ยปลาไหมปลาไหม ไปได้ปิ้ง หลุดหลังนี่พี่น้องคือหยัง
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวโอ้นั่นเห็นโตอยู่ครับ
โอ้ยตายแล้ว
ว้าย เชี่ยวแล้วสละตัวปลา อืม เอา หยุดโปรตีนนี่แหละครับ
ปลามัน แม่มัน
เอาเอาเอาอยู่อีกแล้วถืออีกแล้วมาอีกแล้ว ไปยังไปยัง ชิบโอ้ปลาคอมันตะลุนนี่พี่น้องเอ้ยปลาใหม่
พอ
มีโปรตีนนี่ละรุ่น ใหญ่กว่าอยู่ครับ มานมาน อยู่คลองปลาดุก
พอตัวใหญ่เติบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเอาเลย ได้ล่ะ ได้บ่ได้บ่อยู่บ่ อืมบังโทรศัพท์เจ้าของ
โอ้มันเหงา
โอ้โห
พอคอพอดี คอมันเหงา
โอ้ตัวใหญ่เติบพี่น้องตัวใหญ่เติบ
เหงา
อืม
มันเดียนหลายเหงา
อ่า เจ้า อีกหลังหนึ่งกงของโง่รุดบ่
โอ้ ดำเลย
อยู่บ่
เฮ้ย
อยู่บ่อยู่อยู่
ตักตัก
ฮะ วางวางวาง ลุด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 
โอ้ อุ้ย ยับออก ยับออกสีขู่อยู่
โอ้โห อยู่หลังอยู่บ่ รุดหรือบ่ โอ้ รุดพี่น้อง ปลาคอใหญ่แล้วนี่ โอ้ พลาดครับหลังนี่รุดรุด อ่ะฮะโดนอะไรโดนอะไร มาลุ้นกันพี่น้อง หลังสุดท้าย ใส่ละตัวปลา
มันเดียนยอง
อยู่บ่ โอ้ โอ้ปลาคอเปาะ <laughs>
แต่มันไม่จะหลุดเลย
ลูกปลาคอกำลังสีใหญ่ปลากำลังสีใหญ่ครับ
รุ่นเดียวกันหมด
รุ่นเดียวกันหมดเลยปลา โอ้สภาพนี่
กูหาเว้ยกูจะ
ปลาเกี่ยวคอเขาลุมอุ่มพี่น้องลงมองใส่กันแท้บ่งูกับเอี้ยนแหละครับ สภาพ มึงกัน ใช่ล่ะ โอ้มาเกี่ยวของมาผิดเลย
เรียนนะ
ปลาไหลบ่ปลาไหลบ่ค่อยๆค่อยๆหลุดเลย ลืมกันลืมกัน มีตัวบ่นี่นี่สายเบ็ด หลุดโอ้ย ปลาไหลปลาไหลหลุดแล้ว อืม พลาด